คนที่เคยมาญี่ปุ่นหรือไปห้างใหญ่ๆไฮโซไฮโซอย่าง Terminal 21 ที่ Thai ก็คงจะมีหลายคนที่หลงรักส้วมของที่เหล่านี้เป็นแน่ๆ แต่บางคนก็ยังงงๆกับวิธีในการใช้ วันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีในหลายๆด้าน และก็มีสิ่งหนึ่งที่คนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศรักมากก็คือส้วมไฮเทคนี่แหละครับ คำเตือนสำหรับตอนนี้นะครับ ในตอนนี้จะพูดถึงเรื่องในห้องน้ำเยอะซะหน่อย อย่าเพิ่งฟังตอนกำลังรับประทานอาหารอยู่แล้วกันนะครับ แล้วถ้าส้วมใช้สะดวกสบายเนี่ยใครจะไม่ชอบกันล่ะครับ เวลาทำธุระในสุขาเสร็จก็ไม่ต้องลุกไปไหนแค่กดปุ่มจึ๊กจึ๊กจึ๊กทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย แล้วถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันอุ่นฝารองนั่งให้นั่งสบาย ไม่ต้องกลัวฝารองนั่งเย็นเฉียบด้วยครับ แต่น่าเสียดายที่บ้านผมเนี่ยเก่าไปหน่อย ก็เลยไม่สามารถติดตั้งส้วมไฮเทคนี้ได้ครับ แต่ผมก็มักจะไปใช้ที่ทำงานแทนแหละ ตัวส้วมไฮเทคเนี่ยที่จริงเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ที่ตัวฝารองนั่งของส้วมล่ะครับ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกอุปกรณ์นี้ว่า วอชูเลตโต วอชูเลตโต หรือ washlet ในภาษาอังกฤษครับ ซึ่งคิดค้นแล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัทโตโต้ผู้ผลิตเครื่องใช้ในบ้านและสุขภัณฑ์ครับ ถ้าอยากจะติดตั้ง washlet เนี่ยก็ต้องมีปลั๊กสำหรับจ่ายไฟให้ washlet แล้วก็ควรจะมีผนังกั้นไม่ให้น้ำมาทำให้เครื่องเสียด้วยครับ บ้านในญี่ปุ่นที่มี วอชเลตโตเนี่ยก็มักจะมีห้องส้วมแยกออกจากห้องน้ำครับ ตัว วอชเลตโต เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันหลักๆอยู่2อย่างครับ คือฟังก์ชันสำหรับกิจกรรมหนักของทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง แล้วก็ฟังก์ชันสำหรับกิจกรรมเบาของคุณผู้หญิงครับ ปุ่มของฟังก์ชันสำหรับกิจกรรมหนักเนี่ยก็มักจะเป็นรูปคล้ายๆวงกลมไม่เต็มวง2อัน หรือว่ารูปก้นนั่นเองครับ เขาก็จะมีตัวอักษรบอกประกอบไว้ว่าโอชิริ โอชิริ ซึ่งแปลว่าก้นนั่นเองครับ แล้วก็จะมีปุ่มเครื่องหมายบวกกับปุ่มเครื่องหมายลบ เอาไว้สำหรับปรับระดับความแรงของน้ำ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซุยเซ ซุยเซ แล้วถ้ากดบวกเนี่ยน้ำก็จะแรงขึ้น แล้วถ้ากดลบน้ำก็จะฉีดเบาลง แต่ขอเตือนว่าให้กดเบาๆไว้ก่อนครับ เพราะว่าบางที่ของมันใหม่มากน้ำก็จะแรงมากเดี๋ยวจะเจ็บตัวเอา อีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือฟังก์ชันสำหรับกิจกรรมเบาของคุณผู้หญิง มักจะเป็นสัญลักษณ์รูปผู้หญิงทำให้เข้าใจง่ายครับ คุณผู้ชายใช้ไม่ผิดแน่ๆ แล้วก็จะมีข้อความประกอบว่า บิเดะ บิเดะ ซึ่งมาจากภาษาอังกฤษคำว่า บิเด แปลว่าโถสำหรับล้างส่วนลับครับ บิเดแบบดั้งเดิมเนี่ยมีรูปร่างภายนอกเหมือนกับส้วมเลย แต่ว่าส่วนที่เป็นการระบายน้ำเนี่ยจะเหมือนกับอ่างล้างหน้าครับ ผมเคยเห็นบิเดของจริงตอนไปโรงแรมที่บรูไนครับ ตอนแรกก็ตกใจมากว่า เฮ้ยทำไมมีส้วม2อันวางข้างกัน แต่ว่าอันนี้เอาไว้ล้างอย่างเดียวครับ แต่ว่าอย่าเผลอไปล้างหน้านะครับ เอาละมาที่ปุ่มบิเดกันต่อ หลายๆที่ก็อาจจะมีฟังก์ชันที่สามารถเลื่อนตำแหน่งของบิเดหรือว่าท่อฉีดน้ำเนี่ยออกมาครับ เวลาใช้ว่าให้ไปข้างหน้าหรือว่าให้ไปข้างหลัง จะได้ล้างได้ตรงจุดด้วยครับ แล้วก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งที่เป็นปุ่มหลักๆก็คือปุ่มหยุด มักจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีทึบ เหมือนปุ่มเวลาเราใช้ในเครื่องเล่นวิดีโอเก่าหน่อย DVD หรือว่าปัจจุบันที่เราใช้กับเครื่องเล่น Blu-ray นั่นแหละครับ แล้วก็จะมีคันจิเขียนว่าโทเมะ โทเมะแปลว่าหยุดครับ ปุ่มโอชิริ ปุ่มบิเดะ แล้วก็ปุ่มโทเมะเนี่ยคือ3ปุ่มพื้นฐานของส้วมไฮเทคหรือวอชเลตโตครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันเสริมอื่นๆอีกมากมายแล้วแต่รุ่นครับ ตั้งแต่ปุ่มกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ อันนี้ผมก็ใช้อยู่บ่อยๆ พอกดแล้วก็จะมีเสียงพัดลมดังพรืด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 แล้วก็ดูดกลิ่นเข้าไป กลิ่นก็จะหายไปเลยครับ ต่อไปคือปุ่มอุ่นฝารองนั่ง เอาไว้ใช้เวลาหน้าหนาวที่ทุกอย่างมันเย็นไปหมดครับ จะได้นั่งอุ่นๆสบายๆ ปุ่มทำความสะอาดหัวฉีด อันนี้ก็ใช้ทำความสะอาดหัวฉีดครับ เราจะได้มีหัวฉีดที่สะอาดไว้ใช้ตลอดเวลา ปุ่มนวด อันนี้พอกดแล้วฝารองนั่งก็จะสั่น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 ช่วยผ่อนคลายดีครับ ต่อไปปุ่มปรับอุณหภูมิน้ำ ปุ่มนี้จะใช้ปรับอุณหภูมิน้ำที่ฉีดออกมาครับ ให้มีอุณหภูมิพอดีพอดี ไม่เย็นเกิน ไม่ร้อนเกิน ปุ่มเป่าแห้ง กดแล้วก็จะมีลมออกมาเป่าให้แห้งสบายหลังทำธุระเสร็จครับ แล้วสุดท้ายคือ ปุ่มเสียง อันนี้จะเป็นรูปตัวโน้ตครับ ไม่ใช่ว่ากดแล้วจะมีเสียงเพลงออกมานะครับ แต่ว่าพอกดแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงคล้ายๆกับเสียงชักโครกออกมา เอาไว้กลบเสียงเวลากำลังทำธุระ เพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกอายเวลาทำธุระว่าตัวเองทำธุระเสียงดัง แต่บางที่เนี่ยเขาก็ตั้งเสียงนี้ไว้เป็นอัตโนมัติเลย คือพอเรานั่งปุ๊บก็จะมีเสียงน้ำไหลตลอดเวลา ถ้าเครื่องไหนมีปุ่มทุกอย่างในนี้ก็คงสบายน่าดูนะครับ แค่นั่งเฉยๆแล้วก็กดกดกดเนี่ยทุกอย่างก็เรียบร้อยปลดทุกข์สบายครับ เอาละเรามาทบทวนศัพท์ในตอนนี้กันดีกว่าครับ เริ่มจาก washlet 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 หรือว่าฝารองนั่งไฮเทคนั่นเอง โอชิริ โอชิริ ก้น ซุยเซ ซุยเซ แรงน้ำ บิเดะ บิเดะ บิเดะในภาษาอังกฤษที่แปลว่าที่ล้างส่วนลับครับ โทเมะ โทเมะ หยุด แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 270 คำและสำนวนครับ ติดตามศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ทาง Facebook Spotify YouTube และ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ